สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข้อมูลใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับชุดตรวจโรคนะครับ วันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องชุดตรวจการตั้งครรภ์ครับ ซึ่งเป็นชุดตรวจที่คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันดี เพราะว่าหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อร้านขายยา แล้วก็นำมาตรวจเองได้เลย อ่านผลเองได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วชุดตรวจการตั้งครรภ์นะครับ จะมีอยู่ที่เห็นเห็นในท้องตลาดจะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งก็คือแบบที่จุ่มลงในปัสสาวะ แบบที่สองก็จะเป็นแบบที่มีหลอดหยดแล้วก็หยดลงไปในตลับ แบบที่สามก็คือแบบที่แบบปากกาที่ฉี่ผ่านหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Midstream นะครับ อันนี้ก็คือเปิดฝาแล้วก็ฉี่ผ่านได้เลย แบบที่สี่ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อของ อ่า น่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ ก็คือเป็นแบบดิจิตอล ก็คือว่าโพสต์มันก็จะขึ้นมาเลยว่า pregnant นะครับ อันนี้ก็คือประมาณ สี่ แบบที่เห็นปัจจุบันนะครับ เวลาอ่านผลก็จะอ่านเป็น สองขีด บวกลบ เนกาทีฟ ท้องไม่ท้องนะครับ ก็จะอ่านผลอยู่ประมาณนี้ ส่วนจะตรวจตอนไหนนั้นก็คือขึ้นอยู่กับชุดตรวจยี่ห้อนั้นๆนะครับ ว่ามีความไวระดับไหน อ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งครับ เป็นชุดตรวจการตั้งครรภ์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าชุดตรวจการตั้งครรภ์แบบเซมิ แบบกึ่งๆนะครับ ซึ่งมันจะสามารถบอกอายุครรภ์ของ ของผู้หญิงได้ด้วย จะเป็นแบบประมาณการนะครับ ก็คือมันจะมีเส้นทดสอบอยู่ทั้งหมด หก เส้นนะครับ ซึ่งจะบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้ท้องได้กี่สัปดาห์แล้วนะครับ ชุดทดสอบนี้นะครับจะเป็นชุดทดสอบแบบเซมิ แบบกึ่งบอกปริมาณนะครับ โดยนำปริมาณนี้ไปเทียบเคียงกับอายุครรภ์ของผู้หญิงนะครับ ว่าท้องได้กี่สัปดาห์แล้วนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ ถ้ามีฮอร์โมน HCG ต่ำกว่า ยี่สิบห้า มิลลิ ไอ ยู per เอ็ม แอล เราก็ถือว่าไม่ได้ท้องนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชุดทดสอบนี้อ่านผลยังไง รูปร่างหน้าตานะครับ มันจะคล้ายๆกับชุดตรวจการตั้งครรภ์แบบปากกา หรือแบบที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Midstream นะครับ ก็จะเป็นปากกาแล้วก็ถอดปลายออกมาแล้วก็ฉี่ผ่านออกไปนะครับ ช่องอ่านผล มีซ้ายขวานะครับ มีสองช่อง เส้นทดสอบมีทั้งหมด สี่ เส้น แล้วก็มีเส้น control อยู่ สอง เส้นนะครับ ถ้าทดสอบแล้วขึ้นเฉพาะเส้น control นั่นหมายความว่าระดับฮอร์โมน HCG น้อยกว่า ยี่สิบห้า มิลลิ ไอ ยู per ml นะครับ ก็ถือว่าไม่ท้อง แต่ถ้าขึ้นมาเส้น ที หนึ่ง นะครับ เส้น ที หนึ่ง บอกอะไร เส้น ที หนึ่ง บอกว่าระดับฮอร์โมน HCG ที่ออกมาในปัสสาวะนั้นน้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิ ไอ ยู per ml ก็ถือว่าตั้งครรภ์นะครับ ก็ถือว่าท้องอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ถ้าขึ้นมาทั้ง ที หนึ่ง ที สอง นะครับ นั่นหมายความว่าระดับฮอร์โมน HCG มากกว่า หนึ่งร้อย แต่น้อยกว่า สามร้อย ไมโครลิตร per ml นะครับ ก็จะประมาณการว่าท้องอยู่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ อ่า ถ้าขึ้นมา สาม เส้น ที สอง T ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ นั่นหมายความว่าระดับฮอร์โมน HCG ในปัสสาวะมากกว่า สามร้อย มิลลิ ไอ ยู per ml แต่น้อยกว่า หนึ่งพัน นะครับ ก็ประมาณว่าท้องได้ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าขึ้นมาทั้งหมดเลย เส้น หนึ่ง เส้น สอง เส้น สาม เส้น สี่ นะครับ ทั้ง สี่ เส้นขึ้นมาพร้อมกับเส้น control นั่นหมายความว่าท้องมากกว่า สี่ ท้องมากกว่า สี่ สัปดาห์นั่นก็หมายความว่ามีฮอร์โมน HCG ออกมาจากปัสสาวะมากกว่า หนึ่งพัน มิลลิ ไอ ยู per ml นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการประมาณการอายุครรภ์นะครับ โดยการใช้ปริมาณของฮอร์โมน HCG ที่ออกมาในปัสสาวะ เพื่อประเมินดูอายุครรภ์นะครับ ก็คิดว่าชุดตรวจตัวนี้ครับจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการประเมินดูว่าอายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องไปพบสูตินารีแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง โดยสรุปนะครับของชุดตรวจการตั้งครรภ์รุ่นนี้นะครับ ก็วัดหาปริมาตรฮอร์โมน HCG ที่ออกมาในปัสสาวะนะครับ ออกมาเป็นระดับ แล้วเอาระดับที่ได้เนี่ยไปเทียบเคียงกับระดับฮอร์โมน HCG ที่ออกมาในปัสสาวะของผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ แล้วมาประเมินดูประมาณว่าท้องได้กี่สัปดาห์แล้วนะครับ ค่าที่ได้การประเมินที่ได้ออกจะออกมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็คือเป็นแบบเซมิแบบกึ่งนะครับ ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็จะต้องไปพบแพทย์นะครับ ไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งในคลินิกหรือโรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดนะครับ ก็คิดว่าชุดตรวจการตั้งครรภ์รุ่นนี้นะครับ น่าจะเข้ามาในประเทศไทยในไม่ช้านี้นะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ